สบายดีพี่แค่ไี่ถึงงานพิ่งเลยอ่าถึงงานได้ไหมอาการขอมาได้พี่น้องอ่าปีกนไอยเนาะอ่าสังเกตกันมางานแต่งพี่น้องงานแต่งครับอ่าจะได้กขอขอมาได้ปีกเนาะอ่าเพ่งอย่าห้าก็อาบน้ำแล้วพี่น้องหลังจากมาแต่หิวหล่นกําเขยเถาเนาะหล่นตายนะครับมา เคยถาจัดน uh, no uh ัก huh. พี that, yeah, uh ่น huh. ้องเคยเถาเมื่อยมาเบิดมือจัวัดนี้ออ่ผมขอตแอ่บักเฮฮมารเง้ยบ้าเออท่านยายอ้วนจะพโกจะไปพูเลยอ่าส่วนเิ่นิเป็นตุ่มาแพงกันกก็ได้มาพี่น้องเอ้ยมาสู้กันตัตยเนาะ ตยยน่าาแท้บคพี่น้องตอนนี้กัเวลาเที่ยงคืนกลัวๆนะพี่น้องเนาะทางเงินทีมงานและซีเลอ่์เจ้า,จาสบายดาียกมือโบได้เด้อค่ะถ,ถวยกระเพาะถวยกระเพาะเลยพี่น้องยกสูงเลยอาบนาที้องอีกสีผ้ากันซอยเนื้อเลยเนาะพี่น้องเนานะนนะนเกลียมผอม นี่กับบรอนออนเลยพี่น้องมือนี่บรอนออนเลยเกียมพี่น้องอนนอนกจะบอกเพ่อันนี้ก็ก้อยแจ่วพี่น้องเรียมมันเคยเถากับพ้นมีดพ้นผาพี่น้องสีเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะอันนี้ราเบิ่งรอส้มพี่น้องเป็นสีล่มงัวจากโตเคยเถายังข้าอยู่บอ เมียเพ,พ,พิ่นกระพอดทั้งหมู่พีนน้องสาวแพงยงจังเลนพ่อแล้วไปนามาอยู่อุ้ยหอนเวลานเดียวเผบ่อแลังจะเย็นน้องสาวแพงก็มาละี่มาทำมาหุ่งจะเด็กแท้ ติดตามเด้อสุขหิวพี่น้องมีนึงเด้อ <sharp> <groundwater ayuditer> <Get> <death> อาพี่น้องตอนนี้กำลังสำแหละท่ขณนะกำลังคั่วพี่น้องคั่วซีนเนาะไปเบิ่งน้ำกันเราแสงกำลังคั่วอ,อยู่ใส่กันพี่น้องอยู่บ้านบานนกกรรเนาะกับแบบนี้พี่เนาะใส่กันคั่วใส่กันโอเคพร้อมเนาะ

ซอยกันพี่น้องเ้ยคนละไม้คนละมืองาบรรยากาศในงานคนะนเจอยามาละเเคย่เานี่ห้หัวั คานแล้วเจ้าน bueno. well ั่นเอานั่นนะเดี๋ยวปีอะไรจังว่าไงนาะนันไงมันน่ะไปซึมไปถามัาคานมาปียังกว่าดปีดีบ่ครับว่ากันเอยน่ะนั่นน่ะซอยพี่น้องผู้อยากซอยจุกับซอยไปในใจก็แล้วแต่พี่น้องกิน เนี่ยสดสด่าเมลทั้งแมัวครับผมเนอจะนกถูกเาอร่า เออน่ได้คืวเก่าเลยเหรอคนตัวเก่าจอยกันเหรอแล้วว่างยิบตอนพิษเด้อเคยถ่า มีไรถ้ลงวัดไจะลืมไหมวัดไ้หลับเออวัดครับบ้านเออบอกะรบาลอคนกล่าอะซอยสีน้องซอยซอยกันกำลังกลัวพี่น้องสบายดีอีกรอพี่น้องกำลังซอยกันครัวนะพี่น้อง

สีสุดแบบบรรดาพี่น้องเก่งยังกะสอยกันอันนี้แหละคือพื้นฐานที่แท้จริงของประเทศเราเนี่ยกานมาสอยกันเป็นงานตรงงานแต่งนาเคยไผ่มาสอยไม่ใช่ครับถ้าเป็นหนึ่เขาเรียกว่าอะไรเอาไปแล้วเขาเรียกว่ายไปช่วยกันนะ เขาเรียกว่าทำแบบนี้นะครับมันเป็นวัตถุนิมเเอน่เลอนา้าบอเื่อนาดอะรไปนี่ต่อยินเด้ฮเบิงเอเ้นาด้นาเียก็นาด้หนนี่นาเอ็นาบีานะน่าดด มันต้องปี้พี่น้องลาลายเนี่ยไข่ฟันไม่ไม่แข็งการุณาอย่าเคี้ยว<รา>ยะมาเห็นสัตว์เ<รา>ย็เนเ<รา>ทห์นั่นน้ดีแ่ไล,ล<รา>ย<รา> ຄືກົກກົກໂຄງພີ່ນ້ອງຈັບດີໆເດມັດໄວ້ນີ້ຊິເປັນນนึงອັນເນາະບໍ່ແສງຈ້ອງເນື້ອກະເວົ້ແງ

มีบอ่าบอกลูกมาีลูกมเลยะมีอไรเยอะีเฮ็นั่นบลาบขาวเยอะจังชิโอ่ตาจ้าเจ้าเราพ่อที่เพื่อที่ป็นมาแบ่งเอาเองดอกดบอกกระถางเป็นหูมันไได้เฮ็ดจ้าวเขาบอได้ว่าจะเสนอหน้าร่บมกเกิดลอกหนังหน้าก็รู้กันอยู่แล้วหนังหน้าก็รูอยู่แล้วหนังหน้าไฟไหมอย่างนี้ ไม่ไม่หดอเบ้าอีนยังอิตติงดูเบ้าหน้าของของไายของมันดูเบ้าหน้าเสียบ่อยกันได้มากับไฟพวกไม่ไหม พวกนี่แลกบไดนอนได้ก็บไดนอนคือกันนี่แลกในพวกนี่แลวกับพวกน้ากันนี่แลกบอได้นน้ากันเราบสวดคนนดอย่าลืมนะถอดเืออกบไดนอนวกันนะองนี่ปเห็ดงานมาเมือยว่ะอีมฮสิมื่อยิบยิบเลยได้กระเจ้าสิขาเลยวะดนอนอยู่ะข้าบอเสียงกูหมี่หมียผุล้างคนก็อยากอาตู้น้อยมาเปิด ยังแก่แผลชุดๆไปเลยว่ะสิโอวน่ายังมีอแาลชุดๆอีกแก่เมียผู้ร่างคนมัดอิงเศร้ารุ่มเออเมียผู้ร่างคนผัดนอนผัดนอนแก่พอได้อิงเศร้านอนแบบเมียผู้ร่างคนผัดเมาผัดเมาใจระบาดจริงเมาบ่นอนเห็ดได้เบิด์ตพี่อ่ะพี่สักงานวัได้กินได้ต้องเห็ดได้ได้โดยปกติมาเลยความบริยูนี่เดียเตื่นกันแล้วสมองเนี่ย อันยันหมดด้ยไป่ฝ่งฝั่งช่นมาจใชไป่แต่มกลงวยนี่มันแ้งวนี่แต่ว่เวลาม่น่อยเวลาไม่น่อยแล้วเมาแล้วนอนอิงเคร่งเขาเรียกว่าคนหัวดีทั้งกินไทั้งกินัเมาทั้งเฮ็ดเขาเรียกว่าคนหัวออ่เเหเ่องคือวแ่เวลา โมเมนต์โมเมนต์ถืวันได้นะเพื่อนนะโรอครับถือว่าเป็นเบียร์เข้าเลเก็ดตามแบบพีประมาณนี้นะอจจารย์ไปอาจารไอ้คอยบอสระบาลนี่นั่นเนี่บอสหัวหน้าหหน้าหัวหนนี่

เขาห่านะต้องตามก้นเล็ดเบือเล็ดสีสองโลกเวลากินเผากลับระบบโอ้ยวานกากูเห็ดแล้ววะครับผมก็พอจะดีบเด้ เป็นผ้าเน็ดบานเลยไข่จุกอ่างต้องใชเาอามาก,กินเหล้าพ่อแม่มาเนี่ยจั๊กมาต้นได้ทิศสองโลกมาทีเขาจัำลำโพงมาวู๊วิธีชีวิตของเจ้าบ้านน้ำมงเนาะเป็นพื้นฐานของประเทศเลหล้าอะไรพี่น้องมีงานดองงานจุ่มกระส่ยกันเนาะกับแบบทั่วๆไปอะไรพี่น้องเอ้ยกับไปทางลาวกับซีมีประเภทนี่ต่างหากเนาะ ด้านประเภทนี้ของมันของไทยของเราเนาะปดตู้ฟังเลยอ้ปดได้แล้วป้าเนี่เปดได้เลามากเลไอ้แล้ว่าาอกว ขึ้นรถแล้าาวพี่น้องเวลากับสมมาภาควร,นะนนรเนาะบาแพงกับสิขอจบคลิปใบสัม้เธอจังไหนกะบผูดได้โบกินกะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะผิดพลาดประก,การใดกันคือวิธีสวิตแบบบันบานพี่น้องเจ็ดกันแบบนี้แหละพี่น้องเลยสบายดีเบิร์ตสุขสุขคนเ้อส,สบายดี